พารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม วันนี้สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของคนริมทางเนาะพี่น้องเนาะ
ค่อนค่อนค่อน
มือวันศุกร์ลาวพัฒนามันออกสี่สามหนึ่งเลขล่างออกแปดสี่ เลขล่างออกแปดสี่เด้อพี่น้องเด้อ คนริมทางเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี พี่น้องท่านใดสนใจเข้ากลุ่ม ยังมียังว่างอยู่เด้อพี่น้องเด้อยังมียังว่างอยู่ ไอดีไลน์มาตามเบอร์นี้เด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์สองหกหนึ่งสอง ศูนย์แปด ของคนริมทาง คนริมทาง งวดที่ผ่านมา มาเบิ่งพี่น้องเขาวะ คนริมทาง งวดที่แล้วเข่าตัวหนึ่งได้พี่น้อง เข่าตัวเลขวิ่งเข่าตัวหนึ่ง แต่จับคู่นั่นของเพิ่นมีอยู่สี่หนึ่งเป็นตัวเน้นพร้อม มันมีสามเนาะพี่น้องเนาะ เลขติดเลขวิ่นมันบ่มีสามของเพิ่นเห็นบ่ เลขวิ่นนี่สี่ห้าหก ศูนย์หนึ่งสอง กับมาหนึ่งอยู่สี่กับมาอยู่หนึ่งกับมา เนาะพี่น้อง หนึ่งก็มาสี่ก็มานี่เห็นบ่ สามหนึ่งแปดสี่ มันขาดสามขาดแปดเนาะพี่น้อง ก็ได้บ่เข้า วันจันทร์มื้อแรกนะพี่น้องวันจันทร์มื้อแรกนี่นะ วันจันทร์ที่สิบสองวันแม่นี่นะพี่น้อง ลาวพัฒนา คนริมทาง เลขเลขวิน สามสี่ห้า สาม สี่ ห้า สองสามสี่ เลขวินได้พี่น้องเนี่ย เลขวินของเพิ่น วิ่งบนล่าง วิ่งบนล่าง สอง สาม วิ่งบนล่างสองกับสาม บ่มีตัวเน้นคือเก่าพี่น้อง สองกับสามบ่มีตัวเน้นบ่มีตัวเด่น ส่วนจับคู่ สามสอง สามสาม สามสี่ สี่สอง สี่สาม สี่สี่ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ เก้าคู่ เก้าคู่บนล่างไปกลับ แต่เพิ่นก็มีตัวเน้นได้พี่น้อง เพิ่นก็มีตัวเน้นตัวเด่น ส่วนตัวเน้น สี่สอง สี่สาม ห้าสอง ห้าสาม เน้นสี่คู่นะพี่น้องนะเน้นสี่คู่ ตัวเน้นได้พี่น้องนี่ตัวเน้นตัวเด่น เน้นสี่คู่สี่หาง ทั้งหมดก็มีเก้าคู่ เก้าคู่บนล่างไปกลับ แต่เพิ่นก็เน้นให้อยู่ สี่คู่พี่น้อง เพิ่นก็จับให้เต็มชุดเนาะพี่น้องเนาะเลขวิ่นนี่ก็คือมีสามสี่ห้าสองสามสี่ วิ่งบนล่างสองกับสาม ส่วนจับคู่นี่ก็คือ สามสองสามสามสามสี่ สี่สองสี่สามสี่สี่ ห้าสองห้าสามห้าสี่เพื่อนเน้นให้สี่สองห้าสอง สี่สามห้าสาม เน้นสี่คู่สี่หางบนล่างไปกลับได้อพี่น้องเด้อเอาขอบคุญขอบคุณคนริมทางหลายๆครับผม ขอให้พี่น้องเข้าโชคหมานกันสุขสุขคน เอานี่พี่น้องนี่ นี่แหละตัวเน้นเพิ่นอยู่ข้างล่างนี่ สี่สองสี่สามห้าสองห้าสามนี่ตัวเน้นเพิ่นคนริมทางเอาพี่น้องแคปแคปหน้าจอตัวใหญ่นี่ วันแรกสองทุ่มครึ่งคอยโชคหมานกันสุขสุขคน อาจจะเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยด้วยครับเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม